สวัสดี นี่ช่อง Howdy ไง ยังจำได้ไหมล่ะ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกของผมเมื่อเห็นโกฮังอนาคตมาเป็นตัวร้ายนะครับผมโอ้เสียงเป็นอะไรเนี่ยเอาเสียงได้ปะ <coughs> อ่ะโอเค ความรู้สึกเมื่อเห็นโกฮังอนาคตมันเป็นตัวร้ายนะครับสำหรับผมแล้วนะ มันแปลกใหม่เลยนะที่เราจะได้เห็นตัวดีในซีรีส์ Dragonball เนี่ยมาเป็นตัวร้ายนะ เหมือนจะไม่มีมาก่อนด้วยป่ะถ้าตัวดีมาเป็นตัวร้ายในซีรีส์ Dragonball เนี่ยถ้าเกิดผมจำผิดตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และตัวละครแรกเนี่ยนำมาเป็นโกฮังจากอนาคตซะด้วยนะครับผม ซึ่งโกฮังเนี่ยอนาคตปรากฏตัวครั้งแรกใน Dragonball Heroes ตอนที่ สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ย ผมก็รู้สึกเอะใจละ เฮ้ย ทำไมเขาโครงหน้ามันเหมือนโกฮังจังวะ ตอนแรกผมนึกว่า เฮ้ย มันเป็นบาดักหรือเปล่า อ่า จนกระทั่งไปเห็นรอยแผลเป็นที่หน้าด้านขวามันเนี่ย แล้วลักษณะลำตัวมันมีแค่แขนเดียวอะเออ มันจะเป็นใครไปได้นอกจากโกฮังใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นคือผมแบบโหตื่นเต้นมากเลยอะแบบ เฮ้ย เอาโกฮังมาเป็นตัวร้ายว่ะ มันจะทำยังไงให้โกฮังเป็นตัวร้ายได้วะเนี่ย เหตุผลมันต้องแบบโหอลังการมากเลยมากเลยทุย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่พ้นเหตุผลที่การเกลียดตัวเองที่อ่อนแอจนมีคนเข้ามามอบพลังให้ จากนั้นก็เข้าสู่ด้านมืดเลยนะครับผม ซึ่งเหตุผลนี้เนี่ยเรา มักจะได้เห็นจากอนิเมะแนวต่อสู้ทั่วๆไปนะครับผม เป็นสิ่งที่ผมเนี่ย เดาไม่ผิดจริงๆนะ ส่วนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ่อเสียดายหน่อยๆเนาะ เพราะมันน่าจะมีเหตุผลที่ทำให้มันดีกว่านี้น่าจะขยี้ให้มันแรงกว่านี้เนาะ แต่ก็เข้าใจได้เลยเนาะว่าสถานการณ์นั้นมันจนตรอกอะเนาะ มันจะทำยังไงได้นอกจากจะยอมรับมันเนาะเพื่อปกป้องคนที่เรารักนะครับผม แต่ส่วนบทบาทที่ดูหลังจากตอนที่ล่าสุดนะครับ มันรู้สึกแบบ เฮ้ย นี่มึงกลับมาดีแต่ทำไมมึงแพ้จังวะ ซึ่งมันต่างกับตอนที่ สี่สิบสอง นะที่ปรากฏตัวครั้งแรกนี่คือแบบโอ้โหเหมือนจะเก่งเนาะ เหมือนจะเก่งแบบโอ้โหซัดทั้งอะไรนู่นนี่นั่นได้ พอมันดูตอนล่าสุด เอ้า คือแพ้ง่ายจังวะ บทมันคือมันอ่อนเกินอุตส่าห์กลับมาทีไหนว่าจะพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าดันมันแพ้อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกนะ เดี๋ยวเรารอดูตอนต่อไปเลยว่าจะมี feedback กลับมาที่โกฮังอนาคตอีกหรือเปล่า หรือจะไปเน้นคู่โกคูกับจีเรนและบาดักหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ถ้ามันมี feedback กลับมาโกฮังอนาคตเนี่ยกลับใจเป็นคนดีแล้วเนี่ยผมว่า อย่ามาเป็นตัวร้ายเลยดีกว่านะถ้ามึงจะกลับใจง่ายขนาดนี้เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นตัวร้ายทั้งทีก็อยากให้มันมีบทนานๆหน่อยอ่ะเออไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นตัวร้ายได้แค่ตอนเดียวตอนต่อไปกลับใจเป็นคนดีอย่างนี้ผมก็ดีใจเก้อเลยดิตื่นเต้นเก้อเลยดิยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับบทตัวร้ายของโกฮังอนาคตว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับโดยรวมความรู้สึกของผมถ้าถามว่าชอบไหมก็ อยู่ในกึ่งๆห้าสิบ ห้าสิบอ่ะแต่ยังชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับเพราะว่าบทมันยัง ไม่มีอะไรโดดเด่นสำหรับการที่เป็นตัวร้ายเลยนะครับเพราะว่าเวลามันค่อนข้างจำกัดนะครับผมมีแค่เจ็ดนาทีต่อหนึ่งต่อเท่านั้นเองเลยบทบาทก็ยังไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่สำหรับผมนะและนี่ก็คือความรู้สึกของผมทั้งหมดที่เห็นโกฮังอนาคตมันเป็นตัวร้ายนะครับแล้วพวกคุณล่ะมีความรู้สึกยังไงเมื่อเห็นโกฮังอนาคตมันเป็นตัวร้ายนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ